บรรยากาศตอนตีห้าของเช้าวานนี้เนาะจ้ะยามกลางคืนก็ฝนตกนะคะ ทุกคนตกหนักพร้อมเนาะจ้ะพอตื่นมายามเช้าจ้าท้องฟ้าก็คือเริ่มมืดมาอีกแล้วนะคะ บรรยากาศแบบนี้จังใดฝนก็ตกแท้แน่นอนค่ะ แต่ว่าทางผุนยังสว่างอยู่เลยนะคะมื้อนี้ฝนมาทางเว้นออกค่ะ หลังเถียงนาเฮาค่ะน้ำหงแบบนี้แล้วนะคะบ่รู้ว่ารถไถสิลงได้บ่เด้อจ้ะตอนนี้ฝนก็ตกลิ่นๆแล้วเนาะค่ะทุกคนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะคือจังพายุเข้านี่ล่ะจ้ามื้อนี้ใส่ๆเฮาก็ออกไปไสบ่ได้เนาะค่ะปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะมาเก็บทำความสะอาดห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ปุ๋ยรื้อออกมาจากตู้เนาะค่ะเยอะมากๆเลยนะคะ เสื้อผ้าเนาะจ้ะแห้งแต่อยู่ดอนแห้งแต่หลายไปนำเรื่อยๆเนาะจ้ะจักซื้อจักขนมาแต่บ้านแน่นะคะ ในตู้เนาะจ้ะตอนนี้นะคะ ทุกคนมีตั้งแต่ขี้เจียมค่ะขี้เจียมมันเข้าไปได้จังใดบุนี่จ้ะปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะเอาเครื่องดูดฝุ่นค่ะมาดูดขี้ขี้เจียมออกนะคะ ผู้ลางคนก็สิสงสัยว่าขี้เจียมคืออีหยังขี้เจียมก็คือจิ้งจกเด้อค่ะเยอะมากๆเลยนะคะ มีตะกร้าเสื้อผ้าอยู่สองอันเนาะจ้ะใส่เสื้อผ้าแล้วก็คนลบไปลบมานะคะ นี่ก็คือข้อเสียของการที่เฮาใส่ตะกร้าเสื้อผ้าเนาะค่ะนี่ก็เลยว่าจะพับเสื้อผ้าใส่ตู้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะค่ะส่วนมากแล้วมันสิรกย้อนว่าเสื้อผ้าของปุ๋ยหลายนะคะ ทุกคนตั้งแต่กางเกงก็แบบว่าเป็นสิบกว่าแล้วนั่นนะส่วนตู้นี้จะเป็นตู้ยาเด้อค่ะ พวกยาแก้ไขนะคะยาแก้ไอของบักหลาไอดีเฮาเนาะค่ะยาพาราอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเกลือแร่นะคะ พวกแบบยาที่เฮาเป็นโรคประจำตัวดูๆนั่นนะค่ะทุกคนท้องเสียท้องหยังจังซี่เนาะจ้าขี้ฝุ่นก็หลายแฮงคักจ้าบ่ว่าตั้งแต่อยู่นาขี้ฝุ่นหลายนะคะอยู่บ้านก็หลายคือกันค่ะขนาดอยู่บ้านเฮ็ดเรือนปูนไว้ฝุ่นก็ยังเข้านะคะบ่ว่าเฮาสิไปอยู่ไสเฮาก็ต้องหมั่นเก็บทำความสะอาดเนาะค่ะทุกคนอันนี้ปุ๋ยบ่ค่อยได้ทำความสะอาดเลยนะคะโดนๆปุ๋ยสิมาเฮ็ดทำความสะอาดเทื่อนึงบรรยากาศฝนตกลิ่นๆแบบนี้เนาะค่ะไปตอนนอนเว้นแห้งคักนะคะ ทุกคนมื้อคืนก็นอนบ่หลับเด้อจ้าฝนตกหนักนะคะ ตอนตีสองเนาะค่ะพอตื่นเช้ามาจังฮู้ว่าคุณยายเพิ่นไปจับกบเนาะจ้าเพิ่นไปไต่กบได้หาโตเพิ่นได้ค่ะเพิ่นก็เอาให้พี่สาวเอาไปต้มสู่ลูกกินฝนตกลิ่นๆแบบนี้เนาะค่ะทุกคนป้าก็บื้นซะแล้วจ้าป้าเข็งจักบื้นมาแต่แต่ทางใดนะคะปุ๋ยขับรถเขาไปหาซื้อกับข้าวพอดีเนาะจ้ากลับมานะคะ เห็นป้าบื้นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จับเลยค่ะบ่พลาดนะคะเอาไปไว้ให้คุณยายต้มป่นเนาะค่ะถึงแม้ว่าติเป็นปลาเข็งแค่ตัวเดียวนะคะตำนี่ก็อิ่มหนึ่งพุ่นเด้อค่ะ กลับมาจากไปหาซื้อกับข้าวแล้วเนาะค่ะก็กลับมาเฮ็ดเวียกเฮาต่อนะคะ ทุกคนทำความสะอาดตู้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะต่อมาเฮาก็จะมาพับเสื้อผ้าเข้าตู้เลยนะคะ เสื้อผ้าก็มีตั้งแต่ต้นน้อยๆดอกค่ะเหียนๆนะคะ ทุกคนค่ะเป็นเสื้อผ้าที่ปุ๋ยค้นมาตั้งแต่บ้านเนาะค่ะส่วนมากแล้วก็จะบ่ค่อยมีโอกาสได้ใส่นะคะ ปกติแล้วปุ๋ยก็จะแต่งตัวแบบนี้ล่ะค่ะใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวธรรมดาเนาะค่ะส่วนมากแล้วก็จะอยู่ตั้งแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นส่วนใหญ่หรือว่าบางเทื่อเสื้อแขนสั้นแอวลอยแบบนี้เนาะค่ะปุ๋ยก็จะใส่ซ้อนด้านในนะคะด้านนอกก็ใส่เป็นเสื้อเฮ็ดเวียกจังซี่นะค่ะตั้งแต่ปุ๋ยออกมาอยู่ทุ่งนานี่บ่ค่ะทุกคนลดรายจ่ายในการซื้อเสื้อผ้าไปหลายเลยค่ะส่วนมากแล้วนะคะมาอยู่นาแบบนี้ก็จะใส่ตั้งแต่เสื้อผ้าต่ำๆเนาะค่ะตัวเก่าๆเดิมๆนะคะ ใส่ชุดเฮ็ดเวียกใส่ชุดนอนแค่นั้นล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าการที่ออกมาอยู่นาแบบนี้นะคะ คือมันสามารถลดรายจ่ายได้อีหลีนะคะหนึ่งล่ะค่ะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก็ประหยัดไปแล้วเนาะค่ะเฮาบ่จำเป็นต้องแต่งหน้าแต่งตานะคะบ่ค่อยได้พ้อไผอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่ออกมาอยู่นาแบบนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาเฮาบ่ได้ลัดรถตลาดทุกมื้อเด้ค่ะ ปกติอยู่บ้านค่ะ ตื่นเช้ามาต้องเบิดไปแล้วละร้อยสองร้อยค่ะก็ซื้อทุกอย่างเนาะค่ะ แม้กระทั่งผักนะคะ ทุกคนผักเส้นหนึ่งก็ซื้อคุณยายว่านะคะผักอีตู่ผักชีเนาะค่ะซื้อเบิดนะคะ พอมาอยู่นาค่ะก็สามารถลดรายจ่ายไปได้บ้างค่ะเฮาก็ซื้อน้อยลงนะคะซื้อตั้งแต่แนวที่เฮาผลิตบ่ได้เนาะค่ะ พวกหมูพวกไก่อิหยังประมาณนี้นะคะล่าสุดมีสัตว์เลี้ยงใหม่มาอยู่นำค่ะทุกคนนั่นก็คือแหย่นั่นเองนะคะบ้านปุ้ยเอิ้นว่าโตแหย่เด้อค่ะบ้านพี่ๆเอิ้นว่าหยังกันแน่เนาะค่ะเพิ่นมาหากินแมงเม่านะคะ เวลาที่ปุ้ยเปิดไฟยามกลางคืนเนาะค่ะแมงเม่ามันมาเอาไฟนะคะเก็บทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคนก็สะอาดขึ้นหลายเลยนะคะ จากเมื่อกี้ที่แบบว่ารกมากๆเลยค่ะ พื้นที่มีจำกัดเนาะค่ะ ทุกคนถ้าหากว่าบ่เก็บบ่ทำความสะอาดนะคะ ก็คือบ่มีหม่องอยู่เลยล่ะพอเสร็จจากด้านในก็มาด้านนอกต่อเนาะค่ะตัวอันนี้นะคะพอเช็ดแล้วค่ะฝุ่นมันมาเกาะนะคะ ทุกคนก็ต้องหาผ้าชุบน้ำเนาะค่ะ เอามาเช็ดมาขัดออกนะคะ คุณสามีเพิ่นทาตะแลกไว้เนาะจ้ะมันบ่ทันได้แห้งดีตอนนั้นนะคะบัดทีนี้ฝุ่นมันเกาะเร็วแห้งค่ะค่ะ มันก็เลยเป็นสีเหนียวๆจังใดบุนี่ปุ้ยก็จะมาเก็บทำความสะอาดข้างเถียงนาน้อยเฮาเนาะจ้ะรกแห้งคักนะคะพอฝนตกแล้วคุณยายก็จะเก็บอีหยังมาแน่ๆเนาะจ้ะถ้วยบวงควงจานอยู่ฝั่งทางนี้ก็มีนะคะจังแม่นเก็บของบ่เป็นระเบียบคักท่านหม่องใดก็คือวางหม่องหันเลยเนาะค่ะย้ายโต๊ะแล้วก็ย้ายโต๊ะอีกค่ะ ทุกคนมันบ่ถูกใจนะคะแนมเบิ่งแล้วมันเป็นขีนๆหูขีนๆตาจังใดบุจ้านี่ก็ว่าอยากจะได้แคร่น้อยมาวางไว้ข้างเถียงนาน้อยเฮาอยู่จ้าฝั่งทางนี้นะคะยามบ่ายเนี่ยบ่จ้าก็ลมเย็นคักเติบอยู่นะคะ เพราะว่าแดดส่องมาบ่ฮอดเนาะก่อนอิฐมอนนี่เนาะจ้าปุ้ยก็เก็บออกไปแล้วนะคะรอบนึงค่ะเด็กน้อยก็เก็บมาอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนเก็บลบไปลบมาอยู่นะคะก็เลยว่าจะเอามาเรียงเนาะจ้าให้มันเป็นพื้นนะคะ เวลาที่เฮาย่างขึ้นอูนั่นนะคะ มันจึงสิบ่เปื้อนดินจังซี่นะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็พามาทำความสะอาดบ้านไม้ไผ่เพียงแค่นี้ตะกอนเด้อจ้าเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า